สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะหนิงนะคะ มาแล้วค่ะ มากับทุกๆท่านแล้วนะคะ หนิงมากินข้าวซอย แป๊บหนึ่งนะ ไฟหนึ่งไม่เป็นใจ <laughs> มันกินข้าวซอยนะคะ ข้าวซอย ข้าวซอยของประเทศเวียดนามนะคะ ว้าว น่ากินมาก มีผักเยอะ มีพริกหน้าเยอะๆ ไข่เน้นๆ ไข่ก้อนใหญ่ๆ เดี๋ยวมาให้ดูอะค่ะ มาเลยค่ะ ทานด้วยกันกับหนิงเลยนะคะ ว้าว ข้าวซอย น่าทานมาก เนื้อฟิเลเน้นๆ กินคู่กับผักกาดหินค่ะ จะเข้มข้นและนัวมาก ไข่ปลา เน้นๆเลย วันนี้โชคดีได้กินไข่ปลา ร้อน น้ำซุปจะเข้มข้นมาก เนื้อปลาฟิเล เนื้อปลาช่อนนะคะ จะหอมพริกเขียว จะหอมนะคะ เนื้อปลา ไข่ปลา อะไรจะมีความสุขขนาดเนี้ย ทางเพื่อนๆมีอะไรทานบ้างคะ อากาศร้อนนะ ผักกาดหิน วาซาบิ ไข่ปลา เผ็ดสะใจ น้ำจะนัวมาก กระเด็นใส่ตานะหนิงเอ่ย ไข่ปลายั่วๆ ไข่ปลาเต็มปาก อากาศร้อน น้ำเย็น ก็ขนาดนี้แหละวะหนิง ต้องขนาดเนี้ย เป็นเฮียเตอร์อะ จะให้แบบกินสวยๆได้ไง ใช่ไหม เพื่อนๆครีเอเตอร์รู้ดีที่สุด ใครจะว่าเราก็ไม่สน ก๋วยเตี๋ยว พริกเขียวจะหอม ร้อนทำไงอะหนิง ไม่รู้ว่า ตอนนี้ร้อนก็ต้องกินก่อนนะ เนื้อฟิเลต์ เนื้อปลาช่อนเน้นๆ หนิงเอ้ยหนิง ไข่ปลา อร่อยมาก วาซาบิ วาซาบิเมืองไทย ไข่ปลาอีกอะ สุดไม่ได้ เดี๋ยวสำลัก เนื้อปลาเน้นๆ เห็นหนิงเหงื่อหนิงไหม ไหลทะลักท่วมเลย ผักกาดหิน ร้อนก็ร้อนหนิงเอ้ย ต้องทำไงอ่ะ เนื้อปลาช่อน ทุกท่านเอ้ย เหงื่อแตกท่วมตัวหมดแล้ว อีกคำเดียวนะ เดี๋ยวปลาช่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ ถ้าใช่ก็กดไลค์ ถ้าใช่อีกก็กดแชร์ ถ้ารักอีกก็ support หนิงได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ